สวัสดีค่ะ
เนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
กินกิน
คนบ้าเห็ดชาแนล
กินแซ่บๆอ่ะ
บ่มีเห็ดให้บ้าก็
ไว้ทางนั้นนะ
นี่ล่ะค่ะ กินตำบักหุ่งแบบบ้าๆนี่ล่ะ มาเด้อ
แกงหน่อไม้พี่น้อง
ยับตุ๊
อืม
มาได้ กินได้
มา
นี่บ่ต้องอายเด้อ
แกงหน่อ
มาละเฮ้ย
โอ้
เออเดี๋ยวล้างมือก็บาย
จ้ะ
เดี๋ยว
โอ้รู้สึกว่าจะ
มามามาออก
อ๋อไว้
ร้อนนะ
กล้องนำกันนี่
นั่นเด้อบ่
โอ้ยจะเข้ากล้อง
เออเขากล้องออก YouTube บ่เป็นหยังดอก
มาพงอ่ะ
คนจะได้ฮู้จักเฮา เออ
ฮ่าฮ่า เราไปหลบหลบ ไอ้เจ้าพง
จะว่าซัก
รู้จะว่าเป็นขนาดเนาะ
เมื่อ
ไปเอาพิมพ์
อ่ะ
ตัวว่าเป็นไปดงเลย
กินผักเน่า
โอ้เจียบอกปัตตนัว
เอามาเคี่ยนี่กินได้อ่ะ
กินได้กินเลย
กินได้
ที่เริ่มยาก
น่ารักดีเนาะมาเคี่ยเรา
กินผักเน่าแล้วก็เจ็บหัวเข่าเด้อ
โอ้ยมันไม่ได้เจ็บเด้อ
บอกไหม
เจ็บเลย
เขาบอกว่ากินผักเน่าห้าห้ามันเป็นอันนั้นได้มันเป็นยาหันได้
เออยาน่ะมันเจ็บหัวเข่าลูกก็บ่ได้
มันเป็นยาบ่เจ็บหัวเขา
อืม
ก็เลย
แกงหน่อไม้ใส่ชะอม ก็บ้านอ้าวบ้านเราไม่มีบ่ชะอม ไม่เคยกินนานแล้วเนี่ย
มาดับก็
แกงแต่หน่อไม้ซื่อๆโอ้บ้านนี้มีชะอมพี่น้องเอ้ย
แกงแต่ละไม้ซื้อมาบุแซ่บ
เออ
ต้องใส่อันนี้
ใส่ชะอมเนาะ
บุแซ่บ
แกงหน่อไม้ใส่ชะอม
อ๋อไปอยาก นั่งไอเจียว่ะนั่งไอเจียเมียง
เขาบอกว่ากินเลยครับแล้วอื้อหือเข้าเฮ้ย
กินไหมคะมาเด้อนี่ตามข้าวปุ้น
แต่ว่า
สองกล่อง ฟังนี้ก็มีฟังนี้ก็มีคนนึกว่ามีจะฟัง
ในของครัวได้นี่ของเมียได้
คนละฟัง
มาเลยเลยเยอะ เยอะเยอะ
ช่วงระยะนี้ อาจารย์ยังบริหารได้ฮะเนาะเข้ามาบาง
เอาก็จะไปส่งเลยเมื่อวานมือสื่อซ่องรถสามรถ
ส่งคือโม่
แกะเลยผัดหมี่แห้งนะ
นี่เฮ็ดเองบ่ อืม
แซ่บอ่ะ
เออเหมือนเขาขายเลย
ลูกเจ้าห้ามห้ามกินเลย
ก็ย่ามัน
กูมันแมวไปลอกกินของเจ้ามาหลอก
กินเด้อ มันไม่ได้มีตัวกิน กินเลิกกินเก่งมาหมาย
ใส่ชะอม
มันมาดม
ใส่ชะอมแล้วก็ใส่ปลาดุก แล้วก็ใส่ผัก
มาเป็นทำไมเจอคือเลยอ่ะ
น้องไม่จอมากป่ะนี่ อ๋อหน่อไม้เมื่อวานที่
ไปหา
ฮะ
เหลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวบังอะไรมามาตะ ตู้เปิดตู้
อ่ะ
เอาแล้วเอาตรงแมว
จ้าหน่อยเด้อ
จ้า
อยากลองไหม
เมื่อวานเอายางรถไปฝากขากลับแวะดูหน่อไม้ ท่อนเบลอพี่ พี่น้องเอ้ย
ใจเย็นๆดาหวัน
ว่าจะเอาให้แม่หมกแม่หมกหน่อไม้ก่อนหน้านั้นแล้ว
แม่นี่แหละแม่เราก็หาคือกัน
เบะประมาณบำเบะเนาะ
อืม ก็เลยไม่ได้ไม่ได้เอาให้แม่หมกเพราะแม่หมกอยู่แล้ว
เออว่า ต่อไปนึง จุ่มเลยเนาะ จุ่มเหรอ
แต่เอาไปที่เหลือไปจุ่มเนาะ
ให้เจ้าจังหวบที่ดินสนาม มันเหี้ย ไก่เจาะความเป็นพูดเนี่ย ยานึงออมขี้เหล็กของ แล้วมันมีทางทำโจยืง
นะนั่นแหละของของอร่อยแล้วนะ
โจยืงอะไร โจยืงอะไร
หมูอ่ะ
ยืงอะไร ไปเป็ดออมขี้เหล็กใส่ตีนหมู
อืม
อ่ะ
โอ้ก็เฮ็ดอย่างอยู่เลย
อืม
มาให้กันมาเยอะเที่ยวเจียบรัก
เออ
เจอมาที่บ้านน่ะงะเอามือเลยมาให้
เสื้อ แค่เบะเปิดกันนายดุจะเป็นปลูกกระเพาะน่ะ เพื่อเจียมเมียกูสง่ายเลย
นายก็เกียเนี่ย
กินหลายคนมันแซ่บเนาะ
อืม
เออเออเออเดี๋ยวมาดิ
มันอยากกินข้าว
มันเถอะค่ะ
มันเอิ้นกินข้าว
มันจะกินก็ตัวอาหาร
มันไม่อยากกินข้าวเนาะ
ข้าวนี้จะบ่ฮอด ฟัง
ป้า
ทะเล
ก็อิ่มเหรอ
อืม อิ่มจังเลย
กินแล้วจ้า
สาธุอยู่ดีมีแหง
ไปแล้วหนึ่งพี่น้องเอ้ย
พอแล้วหนึ่ง
อืม
คนที่สองตูดเข้าอีก
ถูกเข้า
มันไม่ตูดออกไม่ตูดออกตูดเข้า แกงหน่อไม้แซ่บ
พอดีเนาะกินเที่ยงเนาะ
อืม
อากาศหนาว
ตะเกียเออเออนึงไม่เคยเดี๋ยวจะกิน
เรื่องโดนเนี่ย
ผักทุบตบตรง แต่สอน
เอาดอกสะออน
มันสอน
นี่นะ
มาเลยสอน
เอฟซีตัวไหน
กล่องเลยเอฟ
เลย
ซีเรา
จะนายเจ้าเปิดโรงพยาบาลเด้อเกียมักเน่าเนาะแม่นาย
เพิ่นเขาเบิ้งเลยก็เบิ้ง เขาอย่าแก้โรค
อืม
เข้า
เน่าอ่ะ นั่นน่ะ เอฟ ซี ก็เด่น
หมอจะเริ่มเออหมอของเราอะ
ที่ดงอะไรนางตัวไหน
ลงยายเลย
พื้นตัวไหน
เนาะ
อืม ตามอะไรมาตันเบ็ดเป็น ได้ลูกเด้อไปก็บู๊ไป
จงยืนยืนเนาะเนาะดูเนาะยืนห้องน้ำเนาะ
เริ่มเลอะห้อย
อืม
มักเด้อกระดุมเนาะ
ดูจะว่าไปอยู่ตรงไหนบู๊ไป
ก็ยังบ่ทันเลยกินอีกแล้ววันนี้แซม
น่าไปเปื้อ
เราไปหาแม่นนี่นะ
แม่เว่นะ
นั่นนะยายอันเนี้ยอันเมียสร้างหวานนะนะ
อืม อืมอืมไป ไปละ
ถ้าเราช่อง YouTube แล้วเรา ไม่ได้ไม่ได้เข้าเบิ้งเหรอเห็นแต่เห็นแต่ของอะไร
เอาเบิ่งเราได้นะ
เบิ้งเราอยู่ทำไมจักของเรา YouTube แล้วมันจะ
ในบทนี้
ในโพธิ
ในโพธิเออ
อืม
ดูหน่อย
เดี๋ยวค่อยส่งเข้าเดี๋ยวค่อยจะเข้าไปเบิ้ง
ไปกับคนบ้า
ฮะ
ไปกับคนบ้า
เอา
คนบ้าเห็ด คนบ้าเห็ดตัวนี้ฮะ
บ้าเห็ด อ๋อ
เราก็จนงง
เขาว่าคนบ้า บ้าเห็ดเราไปหาเห็ดเนาะ
เออ
อืม
ไปหาเห็ดหาเจอ
กดเบิ่งรถ จะนำมันก็ขึ้นในโทรศัพท์จะละ
นางเฮ็ดแล้วก็ไปหาเฮ็ด
เออ
เจ้าก็เบิ่งโลกบัดนี้เจ้าก็สะออนเจ้าก็อย่าไปเก็บก็ค่อย ค่อยห้องค่อยเห็นเฮ็ด
แถวหมัก ก็เลยแถวผูผู
แถวโคก
มันไปแถวกอแถว
บ่ ได้ไปเห็นบ่
บ่ได้ จะโคกบ้านค่อยได้
บ่ แหละ
ยามเห็ดละโงกเรื่องนี้
ไว้นั่นเดี๋ยวจะกึมอีกออนอันนึงกี่ โถกันเลยเอาปันอ๋อ
ตัวการที่ในยะซันเดย์นะ
อืม โอ้นอจ้อป่ะ
บอลื่นเลย
เออมันไม่ได้
ลื่นเลยเบื่อบาทเลย
ไม่ได้กลืนเลยแหละมันไม่ได้ย่ำเลยแหละเจ้ามันมืดเลยสองตัว
ไปเจอออกแพ้สามสิบบาท ติดนิสัยแล้วไม่ไม่กินข้าวเลย กินแต่อาหาร
มันมัน มันถ้ามันถ้าเป็นคนก็กินแต่อาหารเป็นสาม
เรียกนายจอเห็นเลยนะ
กินแต่อาหารอืม
อืม
หมาค่อยไป
ดูลงได้
ไปเห็นหมาค่อยเหรอสะอ่อนหมาค่อยกินแต่นะกินแต่ข้าวซื่อๆเด้ผสมอะไรหมาซี่โต
อืม ห้องเจ้าหัน เสเป็นกะละมังเนาะเขาเนาะไม่ได้มีอาหารแต่เลยเลยเนาะ
เออ บ่มีอาหารเลยค่อยมากินอาหารเทเซอร์สามมัน
เทเสื้อสามมาบรรญาติกันกิน
ญาติเดียวกินซี่โตมันก็ไม่ได้มีครบเดียวอีกตัวน้อยก็กินตัวน้อยกินน้ำเดียวเลยตัวน้อยตัวเยอะ
อืม ของคอยแล้วว่ากินแต่อาหารไม่ได้กินข้าวเลย
อืม
ดูพอ
โอ้ยอย่ากินคำใหญ่นะนั่น
เอ้มันถ้ามันเว้าได้มันด่าหัวอยู่
เพราะว่าเราเห็นนะนี่โอ้นี่ก็เห็นเลยเนี่ย
เนาะให้ให้เขานะ
ฮะ เอาไปเบิ่งเจ้าของเด้อ
ค่อยเบิ่ง ก็เข้าไปเบิ้งเข้าเข้าไปเบิ้ง
เออเราไปเบิ่งเจ้าของเลยเห็นหมดหั่นแหละ
โอ้ โอ้โห อันนี้ก็อย่ากินคำใหญ่นะเขาเห็นหมดเลยนะนี่
อืม อืม
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ